ฟานไดโดนมาร์ติเนลลี่ชน
ใช่เบียดนิดนึงใช่
เซ เสร็จปุ๊บมันก็เลยไปบังทางที่อาริซงกำลังจะเตะ
อ่า
อาริซงก็เลยชักขากลับคือเตะไม่ได้ถ้าเตะนี่คือเพื่อนเจ็บแน่นอน
อ่ะ วันนี้ผมก็พูดใน Sport Corner มีคนเขาคอมเมนต์มาทางบ้านบอกว่าเอ้ยเนี่ยโกระดับนี้ออกไปยังไงก็พลาดทำไมสื่อสารกันไม่ดีโหแล้วหวดผมไม่บอกฟันให้ตายนะ
ใช่
ถือว่า
คืออย่างที่ต้นบอกว่ากราเฟนแบชเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่ง
อืม
เป็นมิดฟิลด์ที่เก่ง
อืม
แต่การตัดสินใจของเขาไม่ดี
อืมยังอายุน้อยอยู่ด้วยไง
เลี้ยงบอลไปเลี้ยงดีนะเลี้ยงบอลพาขึ้นไป
อ่า
จะจ่าย ก็คิดนาน จะเลี้ยงหลบก็คิดจนทำให้มันกลายเป็นเหมือนกลายเป็นหลายจังหวะแล้วก็เสียบอลไป
อ๋อ อืม ครับ
ผมว่าไม่ได้ขาดมิดฟิลด์ตัวรับหรอกขาดโซบอสไล
อืม ในการพูดเลยโซโบไม่อยู่
โดมินิกโซบอสไล
อ่ะ Post Match ครับไปดูเกมโอ้โหสุดยอดเลยฮะเมื่อคืนนี้ใครจะคิดว่าอาร์เซนอลจะล้างตาได้สำเร็จคุณเข้า ใช้ปากเตะบอลได้เนี่ย
ใช้ปากเตะบอล ได้ดูด้วย
โอ้ยาวนานเลย
90 นาทีต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะเขามีสปอนเซอร์เข้าไง
อือฮึ
คุณได้ดูไหม
เออ
มันเป็นภาพแบบเหมือนเราเล่นเกมอยู่อ่ะปวดหัวมากบ่นกันทุกคน
อ๋อดู เฮ้ยคนบ่นเยอะนะ โอ้
แต่แปลกนะว่าช่อง602อ่ะ
เป็นมุมธรรมดาเป็นมุมธรรมดาใช่
มันเป็นเหมือนเป็นเฟรม ภาพธรรมดาแต่6ห้อง600มันกลับ
ใช่เออแต่ผมชอบนะเพราะว่าอาจจะชินกับบุนเดสลีกาที่มันเป็น
เทส
tactical camera มันจะเห็นทุกตัวเลยฮะ
ไม่มุมนั้นไม่เห็น
อ๋อเหรอ
คือทั้งพี่บอยกับพี่ต้นวโรดมที่เข้าใช้ปากเตะบอลด้วยกันอ่ะ
อ่า
เขาก็บ่นว่าแบบไม่เห็นตัวสอดมาเห็นเหมือนเห็นมุมเดียวเหมือนเล่นเกมฟีฟ่าอารมณ์แบบเล่นเกมฟีฟ่า
อ๋อ โอ้เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ไงใช่ไหมล่ะ
แล้วมันส่ายไปส่ายมาตามภาพ
อ่า
pan อ่ะ
<laughs> เออเห็นคนด่าอยู่
แล้วเหมือนนั่งอยู่ ringside อ่ะ
อ่าเหมือนดูในสนาม
pan มันไม่มีมุมสูงไงเรามองอะไรไม่ค่อยชัดอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แต่สุดท้ายก็คงโดนบ่นเขาก็เลยปรับมาเหมือนเดิม
ครึ่งหลังไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่ครึ่งหลังด้วยผ่านไปใช้ประมาณ15นาทีเอง
อ๋อเหรอ
20 นาทีเองไม่จบครึ่งแรกไม่จบครึ่งแรก้
โอ้ ไม่นานโอ โอเคอ่ะทีนี้ทางฝั่งของลิเวอร์พูล
ครับ
ที่คุณพจน์ดูเนี่ย นั่งกับสอง แฟนบอลเลยใช่ไหม
ใช่นั่งกับสองแฟนบอลเลยทั้งแฟนบอลคุณบอยอาร์เซนอลแล้วก็คุณต้นวโรดมก็ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
เออ ทำไมถึงแพ้เป็นเกมที่สองของฤดูกาล
ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดเฉพาะบุคคล
อ่า
อย่างที่ ใช้ปากเตะบอลคุยกันก่อนจะเริ่มเขี่ยละ kick off ละทั้งคุณบอยแล้วก็คุณต้นเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าเกมเนี่ยมันอยู่ที่ความผิดพลาด
อืม ว่า อ่า
ทีมไหนที่ผิดพลาดมากกว่าก็มีโอกาสแพ้
แพ้ อืม
ซึ่งกลายเป็นว่า2คนที่พูดน่ะเป็นความจริง3ประตูหลัง ทั้ง 1-1 2-1
เออ อ่า
3-1 เกิดจากความผิดพลาดนักเตะส่วนบุคคลล้วนๆลิเวอร์พูล
อ่า อืม ใครจะเชื่อ
ผิดพลาดแบบที่ทุกคนก็ไม่คิดว่าฟานไดค์
อืม
กับอาริซงระดับเนี้ย
อืม
จะมาพลาดอะไรกันง่ายๆแบบนี้
เอาบอลตกพื้นเฉยเลยเนาะ
จังหวะนั้นก็น่าแปลกใจเหมือนกันที่ฟานไดค์ปล่อย
มงสวนแล้วก็จบแล้ว
บอลตกพื้น
อืม
แล้วกลายเป็นว่าพอบอลกระดอนไปปุ๊บอาริซงออกมาแล้วไงซึ่งเราก็แปลกใจตอนแรกเราก็แปลกใจว่าอาริซงเนี่ยปกติออกมาตัดบอลเล่นนอกกรอบดีใช้เท้าดีแต่ทำไมจังหวะนั้นกลายเป็นเหมือนเตะแป๊ก
ใช่ เก่งใช่ อ่า
อ๋อแต่พอภาพอีกมุมนึงฟานไดค์โดนมาร์ติเนลลี่ชน
อ่าใช่เบียดนิดนึงใช่
เซ เสร็จปุ๊บมันก็เลยไปบังทางที่อาริซงกำลังจะเตะ
อ่า
อาริซงก็เลยชักขากลับคือเตะไม่ได้ถ้าเตะนี่คือเพื่อนเจ็บแน่นอน
อ่ะ วันนี้ผมก็พูดใน Sport Corner มีคนเขาคอมเมนต์มาทางบ้านบอกว่าเอ้ยเนี่ยโกระดับนี้ออกไปยังไงก็พลาดทำไมสื่อสารกันไม่ดีโหแล้วหวดผมไม่บอกฟันให้ตายนะ
ใช่
ถูกว่ามันก็ต้องชักขา
เพราะว่าเต็มข้อมากเลยนะอย่างนั้นน่ะคือก็เลยชักขากลับ
หลบ เออ อืม
บอลมันก็เลยเป็นใจมาร์ติเนลลี่ก็เลยแปเข้าไป
เออ ครับ
ส่วนลูกประตู 3-1 มันก็เกิดจังหวะสวนกลับ
ฉลับ อืม
เนาะทอสแต่ต้องชมทอสซาก่อน
อืม
ทอสซาพลิก หลบกองหลังลิเวอร์พูลมา
อืม
แล้วก็ตะบึงมาตั้งแต่กึ่งกลางสนาม
ครับ
หลุดเข้ามาแต่เพื่อนอ่ะเขามองแล้วแหละว่ากลางตรงกลางเนี่ยไม่มีใครเติมแล้วตอนนั้นอาร์เซนอลไม่มีใครเติมกลายเป็นว่าช่องที่เขาวิ่งขึ้นไปอ่ะมันมีพื้นที่
อืม อืม
เขาเลยลองตัดสินใจยิง
อืม
ก็โชคนั้นเข้าข้าง
ฉลับนิดนึงเข้า
ฉลับนิดนึงก็เข้าก็อาริซงก็แบบแต่พี่ต้นก็บอกว่าเหมือนอาริซงเขาตั้งใจอยากจะรับลูกเข้าซองไง
อ่า
มันก็เลยท่าทางเหมือนจะเตรียมรับละแต่กลายเป็นฉลับ
อ่า อ่า
ลิเวอร์พูลแพ้เพราะว่าเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลขึ้น
เออทั้งที่จริงๆต้นครึ่งหลังเนี่ยจริงๆมาแล้วด้วยนะเพราะตีเสมอแบบงงๆซาลิบาพลาดเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ถูก จังหวะนั้นก็ลาย่าก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะเป็นคำถามที่ว่าทำไม
อ่า
ลาย่าถึงไม่ออกมารับบอล
อือฮึ
ทั้งที่มุมเนี่ยซาลิบาเนี่ยบังมิดหมดแล้วนะ
นะฮะ
เหลือแค่โกเนี่ยเข้าให้ถึงบอลทุกอย่างจบครึ่งแรก
อ่า
1-0 ครึ่งหลังอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
อืม
อาจจะไม่โดนลิเวอร์พูลบุกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังก็ได้
ครับ
ลิเวอร์พูลอาจจะยังรู้สึกกลัวอาร์เซนอลอยู่ก็ได้
อืม อาร์เซนอลก็ช่วง45 นาทีแรกนี่คือโหเล่นดีมากนะบอลดีมากคุณพจน์เห็นดีแคนไลท์เล่นไหม
ใช่ใช่ เห็นแล้ว
เป็นไงฮะ
คือคุ้มไหมกับค่าตัว100ล้านปอนด์
เออ
คือตัดเกมด้วยพยายามเซตบอลจากแดนหลังขึ้นมาด้วยที่สำคัญเป็นคนเตะมุมด้วยนะ เกมนี้เป็นคนเตะมุมด้วยแต่อีกหนึ่งคนในแดนกลางที่ต้องชมก็คือจอร์จินโญ่อันนี้อาร์เตต้าก็ชมเหมือนกัน
อืม ครบเครื่องมาก โอ้ โหนัดนี้ man of the match ด้วยนะ
คืออย่างที่บอกว่าจอร์จินโญ่เนี่ยในเกมเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สัมผัสบอลเยอะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมเยอะ
ครับ
แต่สุดท้ายคือเขาก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระทำให้เดแคนไลซ์เล่นง่าย
ใช่
ทำให้โอเดกาด เซตเกมบุกได้อย่างเต็มที่
อืมเลยมาเนี่ยยอดเยี่ยมเลยได้9คะแนนไปเลยฮะ
เกือบ โทนย้ายออกแล้วนะ
เออ
ได้ไหมมกราคมมีข่าวว่าจะย้ายออกอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็อาร์เตต้าน่าจะอยากเก็บไว้ก่อนแต่เอเย่นก็บอกจอร์จินโญ่ยัง
ใช่ ใช่ อืม
happy อยู่แหละ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะอยู่ต่อเพราะว่าเขาในสัญญาเขาจบซีซั่นนี้หมด
อืม
สัญญาหมดแต่ว่ายังมีเงื่อนไขที่บวกหนึ่งได้แต่ต้องเจรจากันว่าอยากอยู่ต่อหรือเปล่า
อืม ครับ
อืม
นั่นคืออาร์เซนอลทีนี้มาที่ลิเวอร์พูลบ้างฮะเมื่อคืนเราจะเห็นได้เลยว่าพอเขาไม่มีกองกลางตัวรับแบบธรรมชาติอ่ะ
อืม อืม
มันส่งผลในเกมใหญ่นะ
อืม
คือถ้าเป็นเกมเล็กๆเนี่ยอเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์เอาอยู่ใช่ไหม
ครับ อืม
แต่เมื่อคืนเนี่ยคุณพจน์ว่าไงเห็น แม็กอลิสเตอร์เจอกับเดคลานไลท์
คือ คือจริงๆอ่ะแม็กอลิสเตอร์อ่ะ เล่นดีนะ
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเสียหายแต่คนที่ทำให้มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลมันไม่แข็งแกร่งคือกราเฟนแบช
อืม อ่า
คืออย่างที่ต้นบอกว่ากราเฟนแบชเนี่ยไม่ใช่ไม่เก่ง
อืม
เป็นมิดฟิลด์ที่เก่ง
อืม
แต่การตัดสินใจของเขาไม่ดี
อืมยังอายุน้อยอยู่ด้วยนะ
เลี้ยงบอลไปเลี้ยงดีนะเลี้ยงบอลพาขึ้นไป
อ่า
จะจ่าย ก็คิดนาน จะเลี้ยงหลบก็คิดจนทำให้มันกลายเป็นเหมือนกลายเป็นหลายจังหวะแล้วก็เสียบอลไป
อ๋อ อืม ครับ
ผมว่าไม่ได้ขาดมิดฟิลด์ตัวรับหรอกขาดโซบอสไล
อืม ในการพูดเลยโซโบไม่อยู่
โดมินิกโซบอสไลเจ็บ ก่อนเกม
มันก็เลยทำให้มิดฟิลด์เขาจากตอนแรกที่ซีซั่นนี้จริงๆมันก็เป็นจุดที่เขาก็กังวลอยู่แล้วนะ
ใช่
มันมีทั้งเฮนโดทั้งฟาบินโญ่นะแล้วไอ้3ตัวเนี่ยมันดีไง
อืม
มันหายไปอีก
อืม
ก็เลยทำให้โอ้โหก็จะเห็นได้ว่าการครองบอลของลิเวอร์พูลในครึ่งเวลาแรกมันสู้อาร์เซนอลไม่ได้เลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
คืออาร์เซนอลก็เตรียมตัวมาดีด้วยมีความแค้นด้วยไง
เออ เออคิดเหมือนผมเลย
ถูกไหม มีความแค้นด้วยว่า
ผมว่านัดนี้แบบจะเอาให้ได้อะ
ต้องเอาให้ได้แล้วคือที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วอะ เออ
คือถ้าเกมนี้เกิดพลาดแพ้ขึ้นมาคาบ้านอ่ะโอกาสลุ้นแชมป์อ่ะถูกตัดออกเลยนะ
อ่า <laughs> ใช่ไงแล้วผมตลกมากเลยไอ้ตอนก่อนที่จะเริ่มเกมเนี่ย
อืม
โคโลตูเล่
อืม
เขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ในสนาม แล้วพอพิธีกรถามว่าโคโลตูเล่นัดเนี้ยอาร์เซนอลเป็นยังไง ต้องชนะหรือว่า มีผลอย่างอื่นได้ไหม
อืม
โคโลตูเล่ตอบไม่มีความมั่นใจเขาบอกว่าก็ต้องห้ามแพ้ <laughs> คือแบบ
<laughs>
ฝังหัวไปแล้วกับปืนใหญ่กับเจอร์เก้นคล็อปอะว่าอาร์เตต้ามาเจอทีไรแพ้ทุกทีใช่ไหม
อืม เพราะอย่าง FA ครับที่เจอกันน่ะ
เออ
คืออาร์เซนอลก็บุกใส่ไงแต่วันนั้น
ลิเวอร์พูล เออ สุดท้ายก็แพ้จนได้
จบไม่ได้ แล้วก็โดนลิเวอร์พูลสวนมันก็เลย
2-0ป่ะ
ใช่ก็เลยโดนก็เลยฝังใจกัน
เออ
อืม
อ่ะทีนี้ฟันธงเลยดีกว่า
อืม
อันนี้ก็แฟนนิวคาสเซิลแต่ก็เพิ่งเจอกับ2ทีมมาเอาไปกลาง
ครับเป็นกลาง เป็นกลาง <laughs> ไม่เอียง
<laughs> ไม่ได้แบบ ไม่ชอบใครทั้งคู่ใช่ไหม
ถ้าจากซีซั่นนี้ที่เจออาร์เซนอลนัดแรกอะเริ่มไม่ชอบอาร์เตต้าเท่าไหร่
เอ้าไม่อะ
<laughs> ก็
เวอร์ดีใจเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพราะว่าแมตช์ที่เจอกันที่เซนต์เจมส์ปาร์คที่นิวคาสเซิลชนะ 1-0 ก็ยอมรับแหละมันเป็นการตัดสินที่
อ๋อไอ้ลูกบอลออกไม่ออก
1-0แต่ อาร์เตต้าแบบหลังเกมอ่ะเยอะ แล้วก็เหมือนพอเกมนี้ไม่ยอมรับ VAR แต่พอตัวเองได้เปรียบ
อ่า
อันนี้ผมก็พูดอย่างเป็นกลางเพราะว่าผมก็ดูแค่อาร์เตต้าพูดอย่างที่พอตัวเองได้เปรียบไม่เห็นจะพูดถึงเรื่องนี้เลย
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
บอกก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า
แต่พอคุณเสียผลประโยชน์คุณกลับ ออกมาโวยวายว่าแบบ
อ่า
ตัดสินลำเอียงอะไรอย่างเงี้ย
คุณซื้อหนุ่ม
เออ
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าก็ไม่ได้ไม่ชอบแต่แค่รู้สึกว่า
อืม
ทำไมเป็นผู้จัดการทีมระดับนี้มันควรแบบมีความเป็นกลางอ่ะเออคือถ้าคุณจะพูดในวันที่คุณได้ผลประโยชน์คุณอาจจะต้องพูดที่แบบดูอะไรที่แบบเป็นกลางนิดนึงอ่ะที่ไม่ใช่แบบโอเคผมได้ผลประโยชน์ผมก็เอียงไปทางนี้แต่พอผมเสีย
นิ่งกว่านี้ ก็จริง แต่วันที่ได้ก็เงียบๆไปก็ได้
เออหรือเออนั่นแหละ แค่รู้สึกแค่นั้นแต่ว่ารวมๆไม่เป็นกลางอยู่ไม่ได้ไม่ชอบใคร
อ่า ทีนี้ มันเปิดแผลมาแล้วก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้เกมที่2
อืม ครับ
ความหมายคือถ้าคืนนี้ซิตี้เก็บเบรนท์ฟอร์ดได้และเก็บไอ้นัดตกค้างได้เนี่ยเขาแซงนะ
จ่าฝูงทันที
จ่าฝูงนะ
อืม
คุณพจน์มองว่าไอ้3มาเนี่ย โอ้โห <laughs> เลือกยากเหลือเกินนะคุณ
<laughs> อืม
pick ใครคุณเลือกใคร แชมป์
ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เอาตาม real time ตอนนี้นะลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เหรอ
อ่า แชมป์ในท้ายที่สุดเพราะมัน23เกมแล้วไง
ผมว่าสุดท้ายก็เสร็จเป๊ป
4 ปีติด แซงจนได้
คือถึงแม้ว่าเยอร์เกนคล็อปจะแบบออกมาประกาศเหมือนการกระตุ้นภายในทีมไกลๆเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยไปแล้วนะ
โอ้ แพ้ อีกนัดนึงอ๋อ
จะไปแล้วนะหมายถึงว่าจะออกแล้วนะจะไปแล้วนะเพราะฉะนั้นช่วย
เรื่องที่ ทิ้งทัวร์หน่อย
ทิ้งทวนหน่อยจริงๆผมแบบเหนื่อยแล้วนะช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่สุดท้ายเป๊ปก็คือเป๊ปอะ เดอบรอยมาแล้ว
เฮ้ย
ยกเว้นว่าเดอบรอยกับฮาแลนด์เจ็บยาวเงี้ยก็ไม่แน่ละ แต่ถ้าสองคนนี้ยังอยู่อะหรือคนใดคนหนึ่งยังอยู่อะเพราะว่ากองหน้าถึง
แค่คนเดียวก็ยังก็แชมป์
ใช่แชมป์ พวกอย่าลืมนะถ้าขาดฮาแลนด์มีอัลวาเรส
อืม
ถ้าขาดเดอบรอยอัลวาเรสมาเล่นตรงเดอบรอยได้ถูกไหมหรือจะขยับโฟเดนแบร์นาโดซินวา
อืม ไอ้โฟเดนยังเล่นได้เลย
คือทุกอย่างอ่ะ คือเป๊ปไม่เคยกังวลอะไรเลยกับการตกเป็นที่2หรือที่3เขาก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาก็มาได้
ประสบการณ์
เพราะฉะนั้นความนิ่งของเป๊ปคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
คือไม่มองอาร์เซนอลเลยนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอโทษด้วย
แค่มองแค่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
แค่รู้สึกว่าอาร์เซนอล ยังขาดกองหน้าตัวเป้าที่จบสกอร์ได้ดีอ่ะ
ใหญ่
เพราะฉะนั้นมันฟุตบอลมันอยู่ที่การยิงประตู
ที่เขาอยากได้โอซิมเฮน
ถ้าเจอเกมใหญ่แล้วมันไม่มีแบบ
ตูม
โป้งปิดบัญชีอ่ะเหมือนแมนยูถูกไหม เหมือนนิวคาสเซิลบางเกม
มีเหรอแมนยูมีเหรอแมนยูมีเหรอ
แล้ว ฮอยลุนไง
<laughs> โอเค
มีปะล่ะนับไหมแล้วเริ่มนับหนึ่งยัง
นี่เพิ่ งยิงแล้วเพิ่งยิงแล้วเพิ่งยิงแล้วโอเคแล้วตอนนี้โอเคชอบ
คุณซีนก็รอไอ้นะฮอยลุนซัดเบิ้ลอย่างเดียว
พอไปทำท่านั้นอ่ะเกาหลีใต้ก็เลยตกรอบเลยไอ้นี่ออสเตรเลียก็เลยตกรอบเลย
อย่าไปเจอเขา <laughs>
อ่ะ นี่คือปืนใหญ่กับ ทางฝั่งหงแดงครับก็สนุกมากฮะในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ
ครับ